คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับช่อง August Sw นะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาปลอมตัวเป็นฮีโร่บายนะครับทุกคน เดี๋ยวผมสอนวิธีการทำให้มันตาขาวแบบนี้นะครับ อันดับแรกกดเข้าไปที่ เข้าตัวละครแล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็รอนะครับทุกคน แล้วทุกคนก็กดเข้าแบบนี้นะครับ ทุกคน กดตรงนี้แล้วก็กดตรงตานะครับ แล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะมีสีหลากสีเลยนะครับ ทั้งสีดำทั้งสีขาว แต่ผมขอเรียกสีขาวมากกว่านะครับ ดูปลอมตัวเป็นฮีโร่บายหนึ่งวันนะทุกคน เราก็จะเอา เล่น map Lucky Block นะครับ One Block Lucky Block นะครับ One Lucky Block นะครับทุกคน เข้าไปกันเลย นะครับผมก็เล่นตั้งนานแล้วนะครับทุกคน ผมว่าใครจะเจอ เป็นไง ง่าย นี่นะครับ โอ้โอ้ย โอ้ทำไมตามันไม่ขาวเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ทำไมตามันไม่ขาว ขอปรับเป็นโหมดอันนี้ก่อนหรือว่า อันนี้ผมไม่ได้โหลดมาจากของแท้นะครับ ของแท้มันต้องซื้อเอานะทุกคน ตามันไม่ขาวอะครับทุกคน ตั้งชื่อว่าฮีโร่บายก็ไม่เป็นไรนะครับ เฮิม ทุกคนครับจะยังหาย ครับผมก็ทำเครื่องอันนี้ไว้แล้ว แล้วก็ทำฟาร์มด้วย แล้วผมฆ่า Ender Dragon ได้แล้วนะครับทุกคน ทางไงชื่อนี้ว่าขายนะทุกคนผม ขายของ นี่นะครับทุกคนก็เป็นแบบเนี้ย ผมทำเองนะทุกคน ผมทำเองฝีมือผมเองนะทุกคนอันนี้ เนี่ยครับก็มาแล้วเราก็จะไปล่า Enderman กันครับทุกคน จะไปหาเอซิ ครับ เจ็บมากเลย เจ็บสุดๆอ่ะอ่ะ ครับผมหิวข้าว หิวข้าวครับทุกคนขอกินอันนี้เพิ่ม มีกันไฟด้วยนะครับทุกคน สามนาทีแล้วทุกคน เราก็จะเดินไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่ะ Enderman นะครับทุกคนเพื่อที่จะไป หาปีกไล่ท่า สวยครับเด็กหนึ่งครับ อีกหนึ่งครับทุกคน เย่ได้ Ender Pearl มาด้วย Ender Pearl ผมมีสิบสองอันแล้วก็ โอเคผมกลับบ้านดีกว่านะครับทุกคน ฟ้าผ่า ผมเพิ่มเรื่องการทำแบบนี้นะครับทุกคน เออ เกือบตก ผมก็จะเอา เทียนชาร์จวางไว้ตรงนี้ สอง ผมเวลหกสิบแล้วนะครับทุกคน เราก็จะกินแครอทประทังชีวิตก่อนนะครับทุกคน เพราะว่าผมไม่ไม่ได้มี ฟาร์มอะไรมาก เฮ้ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ผมตกมาด้านล่าง มันชอบไปอยู่ตรงด้านล่างหมดเลย ผมเบื่อมากเลย มันชอบไปอยู่บนด้านล่าง ผมได้แผ่นซีดีที่พังมาด้วย แผ่นซีดีพัง ก็อันนี้ อันนี้ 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 เข้าไปเก็บของด้านล่างด้วยนะครับทุกคน เบื่อมากเลย ตอนนี้เหล็กมา ทอง เอา เอ็กซ์ลอต ผมก็จะเอาอันนี้นะคะทุกคน เอา เอ็กซ์ลอตไปที่ นี่นะครับทุกคนไปที่ ฟาร์มของอันนั้น Enderman นะครับทุกคน ผมไปก่อนนะครับทุกคน ผมขอเก็บอันนี้ก่อนนะคะเพื่อที่ผมเนี่ย จะเอาไปทำ ผมขอเอาอันนี้มาสอบปึ๊บต่อ ต่อขึ้นมานะครับทุกคน มันพังยากไอตัวนี้มันพังยาก ผมยังไม่มีไฟแช็กเลยลืมไปว่ามีอยู่ เอามาสิบสองอันก่อนนะครับทุกคน มีไอวีไอวีกระโดดสูงกระโดดสูงกระโดดสูง ผมขอกลับบ้านก่อนนะครับทุกคน <laughs> กลับบ้านกันเลย เดี๋ยวอยู่เหมือนกันนะทุกคน จะสร้างประตูในทื่อตรง ตรงนี้เลย หนึ่งสอง สามสี่ ก็ขยับมาอีกหนึ่งนะครับ สอง